สวัสดีค่ะมาพบมาพอกับมนตการอยู่ช่องมลทกาญพารวยนะคะ ค่ะท่านผู้ชมวันนี้แอดก็ได้เดินทางมาบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์วัดศรีสว่างวงศ์บ้านหนองบัวบานนะคะ ค่ะ ซึ่งงวดที่ผ่านมาเนาะค่ะก็มีคุณป้าเพิ่นบอกว่าเพิ่นเห็นตัวเลขเก้าหาซาสัตว์อยู่ที่บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นี่เนาะค่ะ แอดก็ว่าจะมาตามมาถามพ่อจำนะคะว่าเพิ่นได้มาไปเนาะค่ะป่าคนที่เราเห็นตัวเลขเก้าหาเพิ่นหรือว่าเพิ่นได้โทรมาหาพ่อจำได้เห็นตัวเลขต่องวดไปนะคะ หรือพ่อจำเพิ่นจะฝันได้ตัวเลขต่องวดหรือยังเนาะค่ะ เดี๋ยวแอดจะพาไปถามพ่อจำนะคะ มาไปฟังน้ำกันค่ะท่านผู้ชม สวัสดีค่ะ
ต้นไม้มาปลูกไว้แล้วก็เลยมาหด
อ๋อพอมาหดต้นไม้ด้วยจ้ะ
ต้นไม้เออเออ
น้อยๆนั่นติ
ต้นคำสนดบ่ต้นสนด
อ๋อมาหดต้นชะโนด
ซึ่งมันก็ได้หด
นี่เด้ต้นชะโนดที่เสียดุลแล้วฝันคักฝันแน่เนาะพ่อ
เสียโดนถึกหลายปานใดผู้นี่พ่อ
มัน
ครับผู้ผู้ห้าเพิ่นมาบายังมาเรื่องคำคำเพิ่นก็ถือ
เพิ่นได้เก้าหาน่ะ
แม่นครับ
เออแสนหนึ่ง
เห็น
โอ้เราเห็นคักเห็นแน่
เพิ่นว่าเพิ่นเห็นสัดๆอยู่
ปกติ
เนาะเราว่า
บ่
ปกติเรามานี่มันบ่เราก็บ่ค่อยมาได้บอกเราไปอั่นหาผู้ที่ปะขาวอยู่กองไม้เด้อ
ครับ ครับ
บอกเราเอาทูบให้เพิ่นคนละสิบสิบหกดอก
ค่ะ
มื้อนั้น
เพิ่นมามื้อแรกเนาะพ่อ
พอดีเพิ่น เออมามามื้อแรกกูไม่ไงอยู่เกียสา
ค่ะ
ครับ
ไปหาปูปะขาวอยู่หั่นล่ะว่าซั่นล่ะบอกเราพอดีเราไปกราบไปไหว้กลับมาเราก็เลยย่างไปลงน้ำสางก็ไปเห็นที่มันปูนี่ละมีแต่เห็นล่ะต้นนึง
เก้าห้า จ้า
ค่ะ
เราว่าเราเห็นคักเห็นแน่มัน
เห็นชัดชัด
เห็นครับอย่างอย่างเครื่องเครื่องมันนะว่า
ค่ะ
ก็เว้าอยู่บ้านพ่อเนาะมัน
เออเมื่อคืนเราโทรมาบอกอยู่สิได้มาทำบุญน้ำอยู่ดอกเราโทรมาอยู่
จ้าแล้วได้หลายปานใดกว่าพ่อ
ได้แสนหนึ่งปกติอั่นเราว่ามันได้แสนหาเขาบ่บินหนึ่งเขาบ่เขียนลงให้เราว่า
อืม
มาตรวจเบิ่งได้ได้แสนหนึ่งว่าซั่น
ค่ะ
อู้แสนหนึ่งก็หลายแล้วเนาะโอ
อืมหลายอยู่ดอกเนาะ
แสน้หนึ่งค่ะ
ยก็เล่ากับมาคักแน่เนาะ
อืม
สุดยอดอยู่
กับอันพ่อฟันอัน
อืม
กำข้อพญานาคเนาะยายหนึ่งแล้วเก้าห้าเพิ่นก็เถียงกัน
โทรมาหลายคนอยู่เมื่อคืนนี่
จ้า
ค่ะ
เพิ่นถือกน้ำมันตอนตอนฝันมาพามาบอกที่ผ่านเพิ่นจำเอาความนั้น
อืม
โทรมาหลายคนอยู่
แม่นอยู่แม่นอยู่
อืม
ทั้งทั้งหนึ่งหาทั้งเก้าหา
ครับบอกคิดหา
อืมถือกมาทั้งสอง
ค่ะ
จ้า
อืมถ้าลางคนก็ถือเก้าหาลางคนก็ถือหนึ่งหา
จ้า
ทั้งคนก็ได้ทั้งบนทั้งล่าง
อืมอืม
เอาถือกหลายอยู่งวดนี่
เมื่อ เมื่อคืนก็ฝัน
ฟันแล้ว
เนี่ยมาสู่
ต่องวดแล้วบอกพ่อ
บ่
ต่องวดต่องวด
พ่ออย่าอุบดิคันว่า
ฝันอันนี้บ่บ่ทันได้ฝันเรียกดอก
อ๋อจ้ะ
ค่ะ
ฝันว่ามีผู้หญิงผู้หนึ่งมายืนอยู่นี่นี่นี่อยู่หลังรถมอเตอร์ไซค์จอด
เป็น
จ้ะ
เมื่อคืนนี่
ผู้ชายป่ะจ้ะ
ผู้หญิง
ยิ่ง
ผู้หญิง
ยืนอยู่หมองรถเมื่อไส้จอด
เออยืนอยู่นี่ละ
ค่ะ
ก็เลยว่ามายืนหยังที่นี้ว่าซั่น
จ้า
สิมาน้ำสางนี่ละว่าซั่นแล้วว่าของว่าจักข้างเขาว่าซั่นก็เลยจูงแขนแล้วเข้าไป
ค่ะ
จูงเข้าไปในบ่อพุ่นล่ะเมื่อคืน ผู้หญิงจูงเข้าไปแล้วไปหาอยู่หันเลยบ่เห็นกันบัด
บ่แม่นยาบ่
โอ้
สิมันยาเขามึง
ยามา
มานำมานำกกหนวด
ยามาก
อืม
ค่ะ
อืมเพราะว่าสั่งเพิ่นให้ออกมาอีกอ่าเมียของเราเมียผู้เฮ็ดนี่เป็นผู้ เป็นผู้สงวนลิขสิทธิ์บ่บ่ให้มาจังซี้นะ
อืม
อ่า เพราะว่าเราขออนุญาตได้บ่ให้บ่ให้ออกจากอำเภอ
ครับ
อืมเมียเราผู้ผู้สร้างเฮ็ดนี่ล่ะ
ค่ะ
คันซั่นก็มาบ่ได้
พอล้อมมาแต่ไสจ้าหวัดดีค่ะ
วัดดีวัดดีไปหาหมอเขาก็มา
สวัสดีค่ะ
มื้อก็สิได้ไปวัดดี
จ้า
มื้อไปเจาะเลือดบาดดิ
ไปรถผู้ใด
เป็นหยังเบาหวานบ่
เบาหวานตัวเนาะ
อือฮึ
ค่ะ
ผู้ใดมักหมอ
พวกมื้อนี้แล้วบ่เปลี่ยนดิ
อืม
ผู้ใดมักหมอไปรถ
มานบ่ล่ะพ่อ
โอ้ยหมันอย่างไหนซื้อไอ้ได้แต่โดนๆนะบาดนี้ไปซื้อไอ้เก้าเก้าหาไว้ในซื้อลอตเตอรี่ไว้น่ะ
ลอตเตอรี่
อ๋อ
มันออกบนเลยบ่ได้เนาะ
มันออกผลก็บ่ได้
คันออกกลางเขาสิได้
ฝันมือเดียวกันครับเอ้ยายนี่นะมือเดียวกันเลยฝันว่าเจ้าของตายนะแย่นั่นกับฝันว่าผัวตาย
อืม เออ
เออ
จำได้แล้วบ่
พศหาเก้าเก้าหาแม่น
จำจำได้แล้ว
เออ
โอ้เลขเข้าหลายอยู่ตัวสัน
ไม่
แต่ว่ามันแหน่งลืมเนาะพ่อ
เอาก็ซื้อถิ่มไว้แล้วก็บาดนี้บอกยายซื้อให้เด้อว่าซั่น
มันฝันว่าด่วนมันฝันว่าด่วนเลยลืม
แม่น
อืมฝันโดนด้วย
มันบาดนี้ยายก็บ่ซื้อให้สักบาทเด้อลืมว่าซั่นนานไปเขียนไว้ตาล้อมฝันว่าซั่น ตัวเดียวเขาโล
ค่ะ
แต่บาดนี้ถ้าถ้าพังน้ำปูเฮาคือเก่า
อืม
งวดนี้บ่ฝันไง
เออถ้าฝัน
เอา
บ่
จ้อๆก็ได้ดอกพ่อ
ถ้าฝันใกล้ๆมื้อเด้อ
ฝันใจจ้อ
ฝันจ้อๆมันค่อยบ่
พ่อเด้อ
มันค่อยบ่ลืม
หลายตัว มันค่อยบ่ลืม
แม่นจ้า
อืม
ว่าบ่ได้บ่ได้เนาะฝันแล้วลืมเลยเนาะ
มันลืมแล้วคน
พอจำนั่งอยู่หันปูมา
แม่น
อ่ากับมันเสียดนก็ว่าเก้าเก้าหา
เสียอดุล
แม่น
แม่น
อืม
เอาแต่ไอ้อดุลได้บ่หึ
ก็สิบ่ได้หลาย
จังว่านี่แหละจังว่า
ว่าจะวางท่านตาล้อมเจ้าใดเจ้าอายุเท่าไหร่อายุห้าสิบเก้าท่านเจ้าจะซื้อหาที่บอกซื้อเก้าสิบห้า
แล้วว่า
ก็ไปก็ซื้อไว้แก้ที่ซื้อน้ำบัตรเนี่ย
เราฝันตองวดเราบอกสู่ฟังแล้วเราก็ดึงแขนมาว่าสั่นแล้วดึงไปเบิ่งอยู่ใบโฉนดนี่เก้าหา
เออ ก็มาเข้ากันพอดีนะ ที่ได้ตัว
อืม
เราบอกคักเราสิได้หลายอยู่จ้ะ
เลขเลขตัวนี้นี่ มันเข้ากันครับพ่อใหญ่กับโมเมนบอกพ่อใหญ่
เข้ากันหลาย
เข้ากัน
เออจังสั้นแหละมันก็มาเข้าองสิแล้ว
แล้วกับปูกับมาปูก็บอกเก้าหาบ่แม่นบ่ตอนเสียดุลถามแม่นบ่ค่ะ
อืม
ตอนนั้นอยู่นั่นตัวพอล้อม
มันก็มันก็จี้บ่ค่อยได้
แม่นจ้ะ
สูบยาหากอก
แต่ว่ามันแห่งไวเนาะ
อืม
สวบเทได้พออย่าหากอกอยู่ตลอด
สูบยาหากอกอ่ะนำเถอะดิ
ผมต่อให้ที่แรกก็ต่อมาเอาเทือสองเทือละ
เออ
แต่ว่าก็แปลกอยู่งวดนี้สุดแต่ยาหากวบเนาะ
นั่นละ
ค่ะ
แปลกอยู่
บ่บ่มีอันอื่นเลยมีแต่หา
เออกูสูบยาหากอกสูจักบ่
ซุ่มลูกกับหลานกับเบิกใหญ่
จำได้บ่
ก็หามาทั้งบนทั้งล่างเนาะ
อยู่พุ่นน่ะอยู่พุ่นน่ะ
แอดมินก็จะมันสอนคือกู
บาดนี้ยายนั่นเถอะเขาไดพอยายนั่นแหละยายมาไอ้หาเก้าอยู่เนี่ย
เก้าห้า
โอ้เห็นอยู่น้ำทางอ่ะ
เอาเก้าหาตัวเดียวน่ะ
ได้แสนหนึ่ง
อืมได้แสนหนึ่งแล้วจ้ะ
ข้อยเห็นสัดสัดแล้วแหงบอกคัก
เราแสนหนึ่งเราสิมาแต่เช้าวันโทรมาบอกแล้ว
จ้า
เมื่อไรล่ะพอ
ค่ะ
เมื่อใดพ่อ
บ่บอก
บ่
เราเราสิบ่ทายถ้ำเพราะว่าเราเป็นคู่ทั้งผัวทั้งเมีย
อ๋อ
โอ
อ๋อ
เจ้
กูต้องมาเมียจังว่าเราบ่จะเข้ากล้องเด้อ
แล้วก็บ่บอกแต่มื้อนั้นเนาะมันลงไปแล้วบ่เป็นหยังต่อไปก็บ่
บัดนี้มึงเจ้าได้บ่
อันได้โยพ่อ
ชัวแต่ใช่
ได้อยู่บ่หลาย
หมดนี่ตัว
ได้เยอะเมื่อหลาย
เอาแต่พอได้ซ่านน้ำปูเนาะ
ครับ
ค่ะ
แต่ว่าเลขปูเขาคือเก่าเด้อ
เข้าเข้าจ้า
เขาคือเก่าตัวปูเพิ่นสิสร้างอยู่เนี่ย
เพราะว่าปูว่าสิให้ลูกให้หลานสั่งนี่เนาะ
สมมติประการก็โทรมาแล้ว
บ่
เอ่อส่งส่งมาให้แล้วมาผูกแขนพอจำกับมาทำบุญแล้วแต่พอที่ทำแนวใดก็สร้างในวัด้
นั่น โอ
ค่ะ
ส่งมาสามพันมาส่ง
โอ้โลกเลขคนกับเขาอยู่ที่สาม
ส่งมาแล้ว อืม
สามเก้าห้าแหละเนาะ
สามเก้าห้านะ
อืม บ่เราเราเอาเอาความมันภาพบอกเราส่งไปเล่าจังซี่นะ
โอ
ค่ะ
้
พอฝันเรื่องนี้ก็ฝันแล้ว อันบ้านผู้มาบอกที่หามาจะฟังเล่าจังซี่นะ
เออ
เรา
อืม
โอ้
จิ้วความนั่นบัดนี้
อันเลขที่ผ่านนี่
อืม
ค่ะ
คนถือหลายอยู่เนาะ
อันที่ผู้มีตำหนักน่ะมันบ่จ้า
ไปไล่
บ่แม่น
คนละคน
โมแมน
คือมื้อนั้นพ่อฝันว่าพ่อบวช
สมุดประกัน
พ่อบวชบัดนี้ พระกับบวชคือกันมาอยู่นำกันในความฝันน่ะก็เลยมานั่งอยู่ในแบบเฮียนหลังบักใหญ่คือศาลาจังซี่ล่ะ
จ้า
ก็เลยถามเพิ่นครับตัวกระบวชเพิ่นกระบวชจังซี่นะมันบ่เลี้ยงทุกคนอ่าปู่มาแต่ไสล่ะถามเพิ่นเพิ่นนั่งเฮียงข้างอยู่มาแต่ฟังลาวว่าซั่นได้หยังมาอยู่พุ่นได้เรียกผู้ใดได้15เราบอกตัวเดียวนั่น
ว้าด้
โอ ย
จังว่าเพิ่นจื้อเอาความนั้นบัดยายโทรมาขึ้นเราส่งมาให้แล้ว
โอ้ โอ้โอ้โอ้
อืม
โอ้แมน
เราจื้อเอาแต่ความพุ่น
โอ้
ค่ะ
อืม
แมนแมน
นั่นได้
แย่นั่น
คันมันเราซื้อ15เราซื้อบ่หลาย แต่ว่าซื้อหาหาสิบเอ็ดซื้อหลายคันมันถือกันเขาจะได้หลายแล้วว่า
ครับ
อืม
เราซื้อกลับไปแต่ว่าหนักไปพุ่น
อืม เราเป็นนักตัวหาหนึ่ง
อืม
ตัวหนึ่งหาเรากันไว้
อืม มันบ่ได้ตัวกันจังซี่นะ
จ้า
เฮาก็เริ่มเนาะ
เราจื้อความ อืม มันโดนคือว่า
มันโดนเริ่ม
จังว่าบัดนี้บ่ฝันง่ายบัดฝันอยู่แต่ว่าสิบ่บอกจังซี่นะ
ถ้าเอาอัน
อบไว้อบไว้
แต่ว่ามันก็แม่นอยู่พอเนาะมัน
เออ
อืมอืม
ถ้าเอาเด็ดเด็ด
จังค่อยสิ
อืม
บ่ลืม
มันค่อยบ่หลายตัว
อืม มันค่อยบ่หลาย
มันค่อยบ่สับสน
บัดนี้มันลืมมันบ่
ค่ะ
ครับ
แม่น
แม่นแม่นแม่นฝันนั่นเฮาก็เขียนไว้ สมมุติเนาะ
ครับ
ค่ะ
อ่าฝันเพิ่นก็เขียนไว้เอามาเข้ากันมาใส่กันจังซี่นะ
ครับ แล้วค่อยมา
ประมาณ
ค่อยค่อยถ้าบอกค่อยถ้าบอกทีเดียวรวด
กัน ครับ
แม่น
จังซี่นะ
ค่อยมา
จ้ะ
แม่นจ้าแม่นจ้า
กันออกมาว่าตัวนี้แล้วมันเป็นแต่แมน
เออเออ อืมเพิ่นสิมาย้ำแล้วแหม
ครับค่อย
อ่าผู้เราส่งเงินไว้เราว่าแม่นอีกแล้วล่ะพระจำว่าซั่นฝันดีแล้วว่าซั่นเราว่า
ต่องวดน่ะ
ตองวด
โอ้
อืม
เราฝันเกี่ยวอยู่บนเนื้อกัน
จ้า
ฝันว่านอนเต็มตัว แล้วว่าก็ฝันเห็นนั่นพญานาคเต็มบาดนี้นอนขึ้นมาเต็มตัวเราปัดออกขันเราฝันเห็นนอนมันอยู่น้ำตัวนี่เรามีสุขแล้วว่า
ครับ
โอ้แสดงว่า
เราฝันในเก่า
เราเลยมั่นใจว่าจั่งใดก็ได้มี
เออจังได้เรียกผู้กับเขาอีกคือเก่าแล้วว่า
จ้า
ต่องวดแล้ว
เพราะว่าเราฝันดีเนาะ
เราฝันดีแล้วว่าจังแล้วว่า
ค่ะ รอฝันพอจำใกล้ๆแล้วคอยสิฝันนะคะท่านผู้ชม
อืม อืมใกล้ๆเลยนะ
อืม
รอติดตาม
บัดนี้ถนนหนทางก็แล้วแล้วเด้อพี่น้อง
เออเมื่อเมื่อนี้ล่ะเขาสิมาเอาเงิน
อืมเป็นเงินจำนวนจัก
อ่าสี่แสนกว่า
เท่าใดก็ สี่แสนกว่า
ตั้งแต่ประตูโค้งฝั่งนั้น
ที่ประตูของมาเพีย
ก็เงินที่พี่ที่น้องร่วม
สุดฝั่งนี้เนาะ
เออ
ของฟัง
บริจาคมาที่พ่อ
แม่นก็เงินพี่น้องเฮานี่ล่ะ
นี้นะคะกับเงินพี่น้องที่
อ่าถือว่าเป็นของพี่น้องเบิดนั่นล่ะมาร่วมสร้างเป็นเจ้าภาพร่วมกันเบิดนี่
มาซอยกัน
ครับ
นี่ล่ะ
ที่
ที่มันเห็นนี่
คอนกรีตในวัดทางขึ้น
อืม
นี่ว่า
สวรรค์นี่แหละค่ะเพิ่น
เออนี่ล่ะ
ศาลาหลังนี้ก็
เดินทางขึ้นสวรรค์
แปดแสน
ซ่อมแซมจนแล้ว
แปดแสนเนี่ย
แปดแสน
เนี่ย
นะครับ
เพราะว่ามือเฮ็ดหลังคาใหม่ทาสีใหม่แล้วก็ปูกระเบื้องใหม่เบิด
อืม ครับ
หลังคาตัวเก่ามันหัวยามฝนตกพากันนั่งฝนใหญ่ใส่แตะกอนน่ะ
ครับ
ค่ะ
อ่าก็เลยได้เฮ็ดใหม่เบิด
อืม
โอ้มีแต่เงิน
โอ้นี่บารมีปูเนาะ
แต่เงินพี่น้องเฮาตัวน้องอ่า FC เบิ
FC เงินคน
บ่อนี่ก็แม่น
ดนั่นล่ะ
ค่ะ
อืม
บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นี่ก็แม่น
บ่น้ำก็แม่นนี่อันนี้ก็ห้าแสนกว่า
ครับ
ก็ใกล้สิแล้วแล้วเนี่ยเหลือบ่หลายดอก
ครับ
มีแต่เงินพี่เงินน้องเบิดอ่าพอจำมาเฮ็ดมาสร้างเบิด
ค่ะ
อืม
บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์
บ่ได้นั่นบ่กอบคุยใส่คนเจ้าของดอก
ถนนคอนกรีต
ครับ
เพราะว่าเกิดมาก็บ่ทันโดนก็ตายแล้วคนน่ะจักสิเอาไปยังเงิน
ครับ
จ้า
ค่ะ
แม่น
คิดว่าเท่านั้นนี่อืมมีเทศ
ทำบุญเนาะพ่อ
มีแต่บุญเท่านั้นเฮาสิเอาไปได้
บุญ มีทำบุญไว้
ค่ะ
ให้ลูกให้หลานเห็นห้อยมือเท่านั้นตัว
โอ้ยงามเนาะคุณน่ะบัดนี้
อืม อืมมันก็สิความมาละก็สิแล้วละ
งามแล้วใกล้จะเสร็จแล้ว
ใกล้ละ
ต่อไปกันห้ามีโชคมีลาภต่อไปซุมนี้แล้วหมดแล้วจะไปไปใส่พ่อกัน
อันบาดนี้ผู้ผู้ว่าระหว่างที่ อยากเฮ็ดอันกำแพงทั้งนั้น มันมันยังหลายอยู่
อืม
เพราะว่าไก่ขึ้นมากินเขาวกินหยัง
อืม
เวลา
ครับ
ถวายเขาวพระพุทธยามมื้อเช้า
ครับ
โอ้ฟังนั้นบ่ทันมีกำแพงบ่ทันมีหัวบ่พ่อ
บ่มีหัวเนี่ยน่ะ นี่ล่ะสิขอเรามาเฮ็ดอันนี้ล่ะ
อืม
ค่ะ
อ๋อจ้ะ
สิขอปู่มาเฮ็ดนี่ล่ะ
เอาเฮาสิได้ไปเรื่อยๆอยู่ดอกท่านผู้ชม
เออพี่ตั้งแต่พี่ที่หัวบ่ทันมีพี่พี่
อ๋อมีแต่ทางหน้าซื่อๆตะ
อืม
มีแต่หน้าเท่านี้
นี่
ค่ะ
มีแต่หน้า
นี่แต่ข้างหน้ายังข้างหลัง
อืม
จ้ะ
ข้างด้านหลัง
ยังข้างหลังแม่นเบิดนี่ยังหลายอยู่
ครับ
หัวนี่ยังบ่ล้อมวัด นึกว่ามันล้อมวัดแล้วเพอเห็นแต่ทางหน้าเนาะพ่อเนาะ
เออ บ่ มีแต่ข้างหน้านี่หัวนี่ก็มีแต่เงินปูบัดนี่ข้างหน้าก็ได้
อ๋อ จ้า
ค่ะ
ครับ
เฮ็ดปีสลองบวชนี่ล่ะมีแต่เงินของปูบัด
ค่ะ ปูนี่ ปูสายเมตตาอีหลีเนาะค่ะ
สายเมตตาสายโชคสายลาภโบสถ์นี่ก็แม่นนี่
เล่าอันนั่นเล่าอัน บวชตัวเมียน
ที่จะเงินโชคลาภ
เป็นเงินของปูปูตาปูปลาขาว
ครับ ครับ
ค่ะท่านผู้ชมพอจำเพิ่นก็บอกนะคะ ว่าเพิ่นฝันต่องวดแล้วนะคะ ตัวเลขนี่เพิ่นก็ได้แล้วล่ะค่ะได้ต่องวดเลยนะคะ แต่ว่าเพิ่นก็ขอ อุบไว้ก่อนเนาะค่ะ เพราะว่าถ้าบอกไปก่อนก็คือจังผ่านผ่านมานะคะพอจำเพิ่นว่าก็จะพากันลืมเนาะค่ะ เพราะว่าตอนเก้าหาที่ ที่เสียอดุลเดชที่ปู่ตาเขานั่งคุยกันอยู่บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์กับเสียอดุลเดช ก็ได้เก้าหานะคะ และปุพอจำเพิ่นก็เคยฝันว่าปูมาบอกหนึ่งหาเนาะค่ะบัดนี้พอจำเลยว่า เดี๋ยวคันบอกไว้ก็จะพากันลืมนะคะ แต่ว่าพอจำเพิ่นจะบอกแน่นอนเนาะค่ะ เพิ่นบ่ปิดบ่บังดอกแต่เพิ่นจะบอกแต่ว่ารอก่อนนะคะ เดี๋ยวแอดก็จะมาตามต่อความฝันตามต่อตัวเลขจากพ่อจ้ำนะคะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้แอดก็จะขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ